สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Chrono Astrea นะครับ ในคลิปวิธีการเติมโค้ดฟรีนะครับ เพชร สามพันสามร้อย เม็ดนี่ผมเก็บมาจากกิจกรรมนะครับ แล้วก็เรามาดูที่จดหมายกันก่อนนะ ไม่มีจดหมายไม่มีอะไรนะฮะ ก็มาเข้ามาที่รูปเฟืองนี้ครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ จดตรงนี้ไว้นะครับ Public ไอ ดี เนี่ย แล้วเอาไปกรอกที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้ description นะครับ ก็คือลิงก์ของเว็บของที่เป็นทางการของเกมนะครับ เอา Public ไอ ดี กรอกที่ข้างบนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัวล่างอ่ะ เป็นโค้ดที่ผมเอาแปะไว้ใต้คลิป เป็นโค้ดไอเทมนะครับ ฟรี โค้ดนี้นะครับจะหมดอายุเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ก็รีบใส่กันก่อนแล้วกันนะครับ กดที่ Submit นะครับ สีฟ้า อ่า ของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ Success ก็กลับไปดูที่เกมกัน เข้าไปที่เกมอีกทีนะฮะ แล้วเข้าไปที่จดหมายครับผม ปึ๊บ มาแล้วใบสุ่ม ห้าสิบ ใบนะครับ ใบสุ่มระดับสูง แล้วก็มีเงินด้วยนะครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ กดรับหมดเลยนะครับ โอเค ไป เราไป HappyGachaDay กันเลย
HappyGachaDay
เอาละครับ เรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay แล้วนะครับ rate ของตัวละครสูงสุดในตู้นะครับ ในตอนนี้ก็จะมีอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นี่เขาเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับ Premium Summon จะเป็นใช้ตั๋วที่ได้จากการใส่โค้ดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ผมมีเพชรอีก สามพันสามร้อย เม็ดนะฮะ เดี๋ยวดูว่าเปิดได้อีกเท่าไหร่นะฮะ ในส่วนของ Go Summon เนี่ยขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เออเรามาดู rate สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งหมดตัวสีม่วง สี่ ดาวนะครับ ทั้งหมดจะมีประมาณ ยี่สิบ กว่าตัว รวมแล้วก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะมีสีฟ้า แล้วก็เขียวนะฮะ ตามสุดก็คือสีเขียวเนาะ สามเปอร์เซ็นต์ ครับผม สิบ ใบ ครั้งที่หนึ่ง สองดาว เออ สกิปเลย ปึ๊บ โอ้ สูงสุดอยู่ที่สามดาว สองตัวครับ นี่เนาะ สีฟ้าสองตัว สามเปอร์เซ็นต์ นี่มันไม่ยากไม่ง่ายนะครับ กลางๆ เอ้า ครั้งที่สองครับ ครั้งที่ยี่สิบ ยี่สิบใบ ไป หนึ่ง สอง สามดาว นางเงือกน้อย เออ สามดาวแค่ตัวเดียว เข็ม เข็มใช้ได้นะเนี่ย ครั้งที่สามสิบครับ สองดาวตัวอะไรเนี่ยมีตั้งห้าลูกตา เพื่อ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 โอ้โหนึกว่าสี่สวยนะเนี่ยเก้าหางครับ สามดาวหนึ่งตัว เย่เหลืออีกยี่สิบใบอ่ะเลย ใช้ตั๋วมันยากกว่าใช้เพชรหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหสองดาวปึ๊บมาแล้วสี่ดาวหนึ่งตัวใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อืมหนึ่งตัวครับ แล้วก็ เขียวหมดเลยนะฮะที่เหลือ โอเค สิบใบสุดท้ายนะครับฟรี ไปกันหนึ่งสองสามสามดวงโอ้โห มีสามดาวอยู่หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับสามดาวสี่ตัว สุดท้ายแล้วนะครับ หนึ่งพัน เพชรต่อสิบครั้งนะครับผมสุ่มได้อีกสามสิบกว่าครั้งนะ ไป เพชรมันต้องได้ง่ายกว่า <laughs> เพราะเพชรเก็บยากกว่า นั่นไงมันมีวิญญาณเนี่ยดาวมันเยอะ สามดวงพืบ โอ้ยสามดาว หนึ่งตัวสองตัว สามตัวครับสามดาวสามตัว เหลืออีก สองพันสามร้อย ครับ มันไม่มีมันมันไม่มีเพชรเข้ามันไม่มีไอ้ดาวเข้ามาเมื่อกี้นะครับ สามดาวเหมือนเดิมหนึ่งตัวเอง มันจะต้องมีดาวพุ่งเข้ามาเยอะๆเนาะเออลืมบอกไปนะครับก็เกมนี้ผมเล่นมาได้หนึ่งวันนะครับก็เก็บเพชรมาได้ สามพันสามร้อย เม็ดนะ อ่ะต่อครับ ครั้งสุดท้ายละ มันจะต้องมีดาวพุ่งเข้าไปหา ไม่มีมีแต่ดาวออกไป อุ้ยไม่เกี่ยวเลย ได้อีกตัวโหน้องน่ารักเชีย ถือเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับเป็นแต่เหมือนกับเป็นวงโยธวาทิตนะฮะ สรุปหนึ่งม่วงหนึ่งฟ้าครับสี่ดาวหนึ่งตัวสามดาวหนึ่งตัวครับผม ก็เหลือเพชรอยู่อีกสองร้อยหกสิบเม็ดนะฮะสุ่มได้อีกสองครั้งครับ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามดาวก็ใช้ได้นะฮะ ดีไม่ได้สองดาวอ่ะครั้งสุดท้ายครับผม สองดาวครับผม โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าใครอยากโหลดเล่นก่อนนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับใช้ เอ พี เค Combo เป็นการดาวน์โหลดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม